จงให้คุณค่ากับคนที่เขาเลี้ยงดูนะ ไม่ใช่ให้กำเนิด พ่อแม่พี่ก็เคลียร์ตัวเองชัดเหมือนกัน ป๋ากับแม่ให้กำเนิดเน็กนะ แต่เน็กจำเอาไว้นะ คุณค่าจริงๆ คือการเลี้ยงดูอบรม คือการดูแล พ่อพี่พูดเลยนะว่าคนเราผู้ชายผู้หญิง เอากันแล้วเกิดเป็นเด็กคนหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ทุกคนนะที่ตั้งใจว่าการเอากันนั้นเพื่อจะผลิตคนน่ะ บางคนเอากันสนุกสนุกเท่านั้นเอง ผลลัพธ์คือได้คนคนหนึ่งมานะ เพราะฉะนั้นเวลามีใครมาลำเลิกบุญคุณของการเป็นผู้ให้กำเนิด อย่าเพิ่งเชื่อนะ ไม่รู้ว่าเซ็กครั้งนั้นที่ปฏิสนธิออกมาเป็นเน็กเนี่ย มันคือเซ็กที่ตั้งใจหรือเปล่า หรือแค่พลาดหรือแค่อะไร พ่อพี่พูดอย่างนี้กับพี่เลย คนเลี้ยงดู อุ้มชู อาบน้ำ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวล้างตูด ไปส่งโรงเรียนหาเงินมาเลี้ยงพวกมึงโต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  สำคัญกว่า เพราะฉะนั้นบุญคุณการให้กำเนิดเป็นเรื่องที่โอเค ตอบแทนกันพอสมควร